สวัสดีค่ะ มาทักทายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอสวยอีกเช่นเคย เป็นงานสะสมโบราณเรียกว่าลายจี้เพชรนะคะ บนเส้นยืนนั้นก็จะเป็นไหมน้อย ไหมบ้านทางพุ่งนะคะ เนื้อละเอียดเนียนมากๆ ส่วนบนท้องผ้าจะเป็นลายจี้เพชรนะคะ สวยจริงๆสำหรับงานชิ้นนี้ จับแล้วตะปุ่มตะป่ำเป็นเสน่ห์ของผ้าไหมบ้านนะคะ งานชิ้นนี้ก็เป็นงานโบราณสะสมเช่นกันนะคะ เนื้องานเนียนสวยมากๆ แล้วก็เป็นงานที่มีความปราณีตทอลายได้คมชัดมากๆค่ะ งานสวยจริงๆนะคะสำหรับลายจี้เพชรเป็นลายที่เป็นมงคลด้วยนะคะ เชิงล่างนั้นก็จะเป็นรูปสร้อยดอกหมากถัดขึ้นมานั้นก็จะมีลายต้นเทียนนะคะ จับเนื้องานนิ่มพริ้วเพราะว่าเป็นไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งนะคะ เป็นงานที่สะสม งานโบราณสะสมนะคะ แต่ละชิ้นงานสำหรับของทรายนั้นเนื้องานจะสวยเน้นไหมบ้านพิเศษนะคะ เน้นเรื่องไหมบ้านแต่ว่าชิ้นนี้เป็นไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งนะคะ เนื้อก็จะมีความละเอียดนะคะ การทอนั้นก็สวยด้วย บนท้องผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่สีดำส่วนลายนั้นก็จะเป็นลายจี้เพชรนะคะ มีสีแดง สีชมพูแล้วก็มีสีเขียวหาเสื้อใส่ได้ง่ายนะคะสำหรับชิ้นงานนี้เป็นงานโบราณสะสมเนื้องานสวยจริงๆ นิ่มพริ้วน่าสนใจนะคะ เพราะว่าราคาเพียง 2,590 บาทเท่านั้นนะคะ สายก็อาบน้ำยามือให้เย็บเก็บริมอย่างดีนะคะ เนื้องานนั้นสวยแน่นอนเป็นไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งนะคะ จับเนื้องานก็รู้นะคะ สวยนะคะ เพราะว่าสายอาบน้ำยามือให้เองด้วย แล้วก็เป็นงานที่สะสมไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะคะ ยังคงมีเหลือที่มีเจ้าหนึ่งเอามาให้ทรายนะคะ ด้วยจำนวนมากและเป็นงานที่ได้คุณภาพทุกชิ้นงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับ FC ที่รัก